หวานหนักมาก ณเดชน์อวยพรวันเกิดญาญ่า ครบ ยี่สิบเก้า ปี ผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก คนแห่คอมเมนต์กันสนั่น แคปชั่นเกินต้าน ความหวานไม่มีลดเลยนะคะสำหรับคู่รักพระเอกและก็นางเอกขวัญใจมหาชน อย่างณเดชน์คูกิมิยะ กับสาวยาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีของสาวยาญ่า ณเดชน์ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพคู่ที่ทั้งคู่ได้ไปออกกำลังกายกันในสวนสาธารณะ พร้อมเขียนคำอวยพรว่า สุขสันต์วันเกิด ผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก งานนี้บรรดาคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น โดยมีพี่เอสุภชัยเข้ามาอวยพรวันคล้ายวันเกิด และพี่บุ๋มปนัดดาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยหวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ส่วนใหญ่ต่างคอมเมนต์ไปในทางทิศทางเดียวกัน ว่าหวานเกินต้านจริงๆ หวานมาก น่ารักที่สุด ใจละลายอยู่แล้ว คู่รักแห่งชาติสั้นๆได้ใจความแสนล้านคำเกินอธิบาย กรี๊ดสนั่น แคปชั่นหวานมากเลยค่ะพี่ โอ้ย แคปชั่น Happy Birthday พี่ญาญ่านะคะ ผู้หญิงที่พี่เบรักที่สุดในโลก งานนี้แม่แก้วแม่ของณเดชน์ก็ได้เข้ามาร่วมอวยพรญาญ่าเช่นกัน โดยเขียนว่า เอช บี ดี นะคะ แอดอุรัสยา สุขกายสุขใจแข็งแรงปลอดภัยตลอดกาลนะคะ จากนั้นเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างก็ร่วมอวยพรอย่างคับคั่ง ทั้งยกให้คำอวยพรของณเดชน์คือที่ดีที่สุดของความหวานแล้วจริงๆ